หนุ่มเต้ยเปิดใจหมดเปลือก 14 ปีให้ได้ทุกอย่างสร้างเรือนหอ 20 ล้านเก้อเลยล่ะค่ะ เต้ยธโนไทยเปิดใจแบบหมดเปลือกที่แรกล้านชาตินี้เนี่ยไม่ขอมีแฟนใหม่ โอดสร้างเรือนหอมูลค่ากว่า 20 ล้านหล่อเก้อเผยตั้งแต่ที่ตนขอแต่งงานไปความสัมพันธ์ก็ดูแย่ลง ตนรู้สึกว่าทำอะไรก็ผิดไปหมด หากจะย้อนกลับไปได้ก็ไม่ขอแต่งงานดีกว่า เพราะไม่อยากให้ลงเอยแบบนี้ แต่ก็ไม่ยอมแพ้จะเดินหน้าตามง้อเต็มที่ทางนั้นซาร่าก็จะขอเวลาให้เขานั้นได้อยู่ตัวเองทบทวนอะไรสักนิดนึง นาทีนี้เรื่องที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากก็คงจะเป็นในเรื่องความสัมพันธ์ ระหว่างซาร่าโฮเลอร์และพิธีกรหนุ่มอารมณ์ดีอย่างเต้ยธโนไทย ก่อนหน้านี้ฝ่ายชายตัดพ้อผ่านทางไอจีเลยค่ะว่า แฟนบอกเลิกขอเวลาทำใจ ทั้งที่ทั้งสองคนมีแผนจะวิวาห์กันเร็วๆนี้ค่ะ เพราะหนุ่มเต้ยเนี่ยคุกเข่าขอสาวซาร่าแต่งงานไปเมื่อราวปี 2560 ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ งานนี้เรียกได้ว่าหนุ่มเต้ยเองก็ออกมาเปิดเผยแบบหมดเปลือกว่าตลอด 14 ปีเนี่ยกำลังสร้างเรือนหอมูลค่า 20 ล้านบาทเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่จะเก้อหรือเปล่าคงต้องรอติดตามกันค่ะ